ของทางวัดนะครับอยู่ด้านนี้นะฮะใบละห้าสิบบาท
แรงยังดีอยู่นะแม่นะ
เชิญเลยครับ
โอ้ยเนาะเนี่ยไอไฟสปอตไลท์
บัตรการกุศลเชิญครับ
สี่วันแล้วนะ
ข้างๆสองดวงเนี่ย
เชิญเลยครับ
มันทำให้จ้าเกิน
บัตร
ตั้ง
น่ะ
การกุศลครับใบละห้าสิบบาทครับจะซื้อ
ใจมา
เออ
ยกเล่มนะครับก็คือเล่มหนึ่งสิบใบห้าร้อย
ไม่ได้
ใส่มาใส่มา
บาท จะได้รับ
เขาควาย
อาแขกไปใครมาแวะชมกันก่อนได้นะครับ
ชมฟรีนะครับเป็น
นะฮะ
บัตรการกุศลแถมให้ท่านหนึ่งใบนะครับ
ไม่มีฟรีแม่ฟรี ครับผมคุณพี่ครับ
สำหรับรางวัลที่จะมอบให้ในกรณีที่ท่านถูกรางวัลนะครับ
โบกมือท่านนี้นะโอเคครับ ยังไงจ๊ะแม่
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เนี่ยสามรางวัลนะครับสามคันสามรางวัลรถจักรยานอีกสิบคันสิบรางวัล
มีจดหมายด้วย โอเค ของผอ
แล้วก็ยังมีรายการอื่นๆ
อะไรนะแม่ ของผอกับของแม่
ไม่ได้ค่ะ
เครื่องใช้
ผ่านกันคนละสอง
ภูเก็ตไลฟ์
ไฟฟ้า
ร้อยห้าสิบ
ยูทูบนะคะมัน
มากมายเลยนะครับ
ได้
ไม่ได้ไลฟ์เฟซบุ๊ก
สำหรับที่จะสมนาคุณจัดไว้
มันไฟมันไม่เหมือนกันนะคะ
สมนาคุณให้กับผู้ที่ถูกรางวัล
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ให้หนูสูงเท่านั้น
สองรางวัลนะครับ
รู้จักไหมลูกคืออะไรแม่
หนูก็ยังขาวเหมือนเดิมนะคะ
ถือว่าถ้า เราถูก
ไปดู
กระจับ
รางวัลก็ถือว่าเรา
ไปดูที่ภูเก็ตนะคะ
ของนักมวยอะเหรอ
ได้บุญนะเราได้ทำบุญกับเราวัดเราได้ผลบุญได้ตอบแทนเราแต่ถ้าไม่ถูก
อ๋อไม่ใช่เป็นเป็นขนม
กระจับนักมวย
เลยก็ไม่เป็นไร
เขาควาย
เราก็ได้ทำบุญ
เออ
ดิ
กับทางวัดนะครับห้าสิบบาท
เหมือนเลย เขาควาย
อนุโมทนาบุญนะครับซื้อเลยครับคนละใบสองใบเชิญครับบัตรการกุศลจุดให้บริการสำหรับซื้อบัตรการกุศลอยู่ด้านนี้นะฮะ
ครับครับ อ๋อแม่ไม่ได้ซื้อมาฝากแม่กัดไม่เข้าแม่เลยให้เอาไป เคยกินเคยกินครับ
ความบันเทิงบนเวทีก็สนุกกันไปจุดนี้ก็ยังให้บริการสำหรับท่านที่จะร่วม
เอาได้ยัง
ทำบุญกับทางวัดนะครับ
อ่ะรำวงกันสักนิดสักหน่อยนะครับกับเพลงแม่ดอกบัวแดงครับ ใช่ป่ะใช่ ขอบคุณครับ
มันลดไม่ได้ มันไลฟ์สด มันลดอะไรไม่ได้หรอกเนี่ย
แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำสายเป็นลายเลื่อมละเอื้อมตา
เอ อปิดไฟไปเลย
แม่ดอกบัวงามขยับเข้าไป
ปิดดวงนี้ด้วย ให้มันปิดไฟอ่ะ
ไกวแกว่ง ละผุดผุดดำดำที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึงดึงฉุด
ขาวเหมือนกันแน่
ยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกลายปน อลลอกซึ่งซาตึงซาตึงที่ตึงสาบตึงสาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายเลยอดดึงบัว
ไฟมันจ้าเกิน
แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยอารมณ์พั
ค้างเลย อ่ะ
หมดนะแรง ชอบสาวก็มีนมมาซุ่มแสง จะเด็ดบัวแดง
เขาไลฟ์ใน YouTube มันคนละ
ก็มีแมลงห่วง
กล้องกัน
น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกลายเป็น อะละลอกตึงซาตึงซา ตึง อีตึงซาตึงสาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงละพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยเอาลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปหน้าหมดนะแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแสงเรามันแย่เกินแก่ เลยหมดแรงไปเด่นหา บัว เออ
ชัดแล้วพอเขาปิดสปอตไลท์ไปดวงหนึ่งนะคะ
ขอบพระคุณครับ อะไรนะ
เหลืออีกดวง